สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ใบพลู จะมา เล่านิทานหนูนิดกลัวผี เรื่องโดยลำพูแสงลบ บริษัท อักษราฟอร์คิดจำกัด ไปฟังกันเลยค่ะ ปิดเทอมหนูนิดมาอยู่กับคุณปู่คุณย่าที่ต่างจังหวัด บ้านคุณปู่คุณย่าอยู่ริมคลอง มีต้นไม้ร่มรื่น หนูนิดชอบที่นี่มาก เพราะมีเรื่อง สนุกให้เล่นทั้งวัน นี้ฝนตกพรำๆตั้งแต่เย็น ไฟฟ้าก็ดับ คุณปู่คุณย่า เลยเข้านอน เร็วกว่าปกติ ดึกแล้วแต่หนูนิดยังไม่หลับ นอนฟังเสียง หนึ่งที่ดัง ระงมอยู่นอกบ้าน อืม อาง อืม อาง เสียงอะไรกันนี่ หรือว่าเสียงผี หนูนิดรีบดึงผ้าห่ม มาคลุมโปง พยายามหลับตา แต่ก็ยังไม่ หลับ อุ๊ย ปวดฉี่ ห้องน้ำก็อยู่ด้านนอกซะด้วย หนูนิดนอนพลิกตัวไปมาจนทนไม่ไหว จึงลุกออกไปเข้าห้องน้ำ แต่ ไปยังไม่ถึง ก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อเห็นเงาดำทะมึน ยืนโยกตัวไปมา อยู่นอก หน้าต่าง ผี หนูนิดตะโกน แล้ววิ่ง แต่แล้ว ก็ต้องตกใจขึ้นไปอีก เมื่อเห็นแสงกระพริบวิบวับ ลอยเข้ามาทางหน้าต่าง ผีหลอก หนูนิดรีบวิ่งกลับเข้าห้อง พอเข้าไปในห้องนอนก็ ตกใจ สุดขีดเมื่อเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ดวงตาลุกวาว จ้องเขม็งอยู่ บนเตียง ช่วยด้วยผีหลอก หนูนิด กรี๊ด จนสุดเสียง แล้ววิ่งไปที่ ห้องนอนคุณปู่คุณย่า หนูนิดทุบประตูดังปังปังพร้อมกับตะโกนปู่จ๋าย่าจ๋าช่วยด้วย คุณปู่คุณย่าตกใจตื่นรีบออกมา เป็นอะไรลูก คุณย่ากอดหนูนิดไว้ ผีหลอกค่ะมีผีเต็มไปหมดเลย หนูนิด ตอบพลางร้องไห้สะอึกสะอื้น ผีที่ไหนกัน ไม่มีผีหรอกลูก คุณปู่ไปหยิบไฟฉายและ ให้หนูนิดพาไปดู นั่นไงคะ หนูนิดหลับตาปีชี้ไปนอกหน้าต่าง มันยืนโยกเยกตัวไปมา แล้วก็ร้องอึงอ่างอึง อ่างด้วยค่ะ คุณปู่ส่องไฟฉาย เห็นต้นกล้วยถูกลมพัดโยกไปโยกมา ก็หัวเราะและบอกว่า นั่นมันต้นกล้วยจ้ะหนูนิด และที่ ร้องอือออง น่ะมันเป็นเสียงอือออง พอฝนตกมัน ออกมา เล่นน้ำฝน เดี๋ยว พรุ่งนี้ ย่าจะพาไป ดูนะลูก แล้วนั่นล่ะคะ หนูนิดชี้แสงที่ กระพริบวิบวับ อยู่ทั่วบ้าน คุณปู่เดินเข้าไปหาแล้ว จับแมลงตัวหนึ่ง แบมือสิ คุณปู่ พูดแล้ว ปล่อย แมลงตัวเล็กๆที่มีแสง ตรงก้น ใส่มือหนูนิด หิ่งห้อยไงลูก บ้านเรามีต้นลำพู เลยมีหิ่งห้อย เยอะแยะ โอ้โห สวยจังเลยค่ะ หนูนิดยิ้มก่อนปล่อยให้หิ่งห้อย บิน ออก ไป นอกหน้าต่าง ปู่จ๋าแต่ ที่อยู่บนเตียง หนูต้องเป็น ผีแน่ๆ หนูนิดนึกถึงดวงตาลูกวาวที่อยู่ใน ห้องนอน คุณปู่เดินเข้าไปในห้องนอน และเอาไฟฉายส่องไปที่เตียง ว่าไงเจ้าเหมียว จะมานอนเป็นเพื่อนหนูนิดเหรอ คุณปู่พูดจบ ก็หัวเราะ เสียงดัง หนูนิดตามเข้าไปดูพอเห็นเจ้าเหมียวนอน ซุกผ้าห่มอยู่ ก็หัวเราะชอบใจ โถเอ้ย หนูก็นึกว่าเป็นผี อ้าวไฟฟ้าติดแล้ว ดูสิ หนูนิดไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย ที่เรากลัว เพราะว่าความมืด ทำให้เราจินตนาการหลอกตัวเองไป ต่างๆนานา ในโลกนี้ไม่มีผี หรอกลูก ต่อไป หนูนิดไม่ต้องกลัว ผี อีกแล้วนะ คุณปู่ สอนหนูนิด ค่ะคุณปู่ ต่อไปหนูจะไม่ กลัวผีอีกแล้ว หนูนิดรับคำ แล้วหนูนิดออกมาข้าง นอกทำไมล่ะคะ คุณย่าถาม หนูปวดฉี่ค่ะ หนูนิดตอบ งั้นไปห้องน้ำกัน ย่าจะพาไปเป็นเพื่อน ไม่ต้องไปแล้วค่ะ หนูนิดยิ้มอายอายชี้ที่รอยเปียกตรงกางเกง คุณปู่คุณย่า อย่าเล่าให้ใครฟังนะคะ ถ้าเพื่อนรู้อายแย่เลย นิทานจบแล้ว รีบเข้านอนกันค่ะ บ๊ายบาย